ถามเธอสักคำคนดี ว่ายังรักพี่เหมือนเดิม หรือไม่ หลายวันและเดือนเคลื่อนไป เดี๋ยวนี้รักใคร ในลองเผยใจสักวัน แล้วคนที่ควงวานซืนท่าทางหวานชื่นเป็นใคร หรือนั้น หัวใจที่เคยให้กัน เดี๋ยวนี้ แจ่มจันทร์ เอา ไปปันให้ ใคร รักเธอ เต็มใจ ไม่เคยมองสบตาผู้หญิงคนไหน ยามนอนอาวรณ์ห่วงใย กลืนข้าวคำใด หายใจเป็นเธอ ทุกคำ รักเธอเหลือเกินคนดี ถึงโทษที หัวใจ ชาวคำ ช้ำใจก็ทนไม่ทัน ถึงน้องใจดำพี่นี้ ก็ยัง ใจเดียว
เดี๋ยวพอจบโชว์ตรงนี้นะครับ มีแม่ยกขออนุญาตมาคล้องพวงมาลัยสักนิดหนึ่งนะครับพี่
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ อันนี้ไม่ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
นะ
อาจารย์ผมพร้อมครับ